ละครสั้น FC เรื่อง ยันเดเระ ตัวจริง ใครๆ ต่างก็เรียกชื่อฉันว่า ยันจัง ฉันน่ะเหรอ เป็นเด็กไม่มีเพื่อน ไม่มีสังคม ไม่มีคนคบ แต่ฉัน มีคนที่ฉันแอบชอบอยู่หนึ่งคน นั่นก็คือรุ่นพี่ รุ่นพี่ที่รักของฉัน พี่มาสโตะคุง คนที่ฉันแอบมองมาหลายปีแล้ว แต่ฉัน ไม่กล้า แม้แต่จะเอ่ยถาม ฉันได้แต่เก็บความรู้สึกไว้ในใจ ตลอดระยะเวลาหลายปี ฉันได้เก็บรวบรวมทุกอย่าง เกี่ยวกับรุ่นพี่ไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดของรุ่นพี่ รุ่นพี่เกิดวันที่ 25 ธันวา ราศีธนู กรุ๊ปเลือดของรุ่นพี่ ก็คือกรุ๊ปโอ รุ่นพี่ไม่ทานผัก ชอบทานแต่เนื้อสัตว์ ไม่ชอบทานของหวาน แต่ชอบทานน้ำแข็งใส โอ้ย อะไรของเขาเนี่ย ถึงยังไง ฉันก็รัก และเป็นห่วงเขาเสมอ ทุกอย่างของเขา ฉันเก็บมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียน ถุงเท้าที่ใช้แล้วของรุ่นพี่ ฉันก็เก็บมาหมด หรือแม้แต่กางเกงใน ฉันก็ยังแอบไปสอยมา วันนี้ ฉันจะต้องสารภาพรัก กับรุ่นพี่ให้ได้ ฉันต้องทำให้ได้ นั่นไง รุ่นพี่ รุ่นพี่ของฉัน ใครน่ะ นั่นมันเด็กใหม่นี่นา แก แกมาทำอะไรเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าแกจะมาสารภาพรัก ตัดหน้าฉัน เป็นไปไม่ได้ เพราะวันนี้ฉันก็กำลังจะมาสารภาพรักกับรุ่นพี่เหมือนกัน ไม่นะ อย่า อย่าตัดหน้าฉัน รุ่นพี่คะ มีอะไรเหรอ ไม่ต้องสั่น บอกมาเลย มีอะไร คือว่าฉัน อยากจะบอกว่า ช่วยรับจดหมาย ฉบับนี้ด้วยนะคะ ได้โปรด รับจดหมาย ฉบับนี้ด้วยนะคะ รุ่นพี่ จดหมายเหรอ จดหมายสารภาพรักใช่ไหม เธอ ชอบฉันเหรอ ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ ฉันก็จะเอาจดหมายมาให้เหมือนกัน แกเป็นใคร บังอาจ ฉันรับไว้ก็ได้ เธอจริงใจดีนะ กล้ามาสารภาพรักกับฉันด้วย
รุ่นพี่ รุ่นพี่รับจดหมายของฉันเหรอคะ ฉันขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า รุ่นพี่รับรักฉันแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะรุ่นพี่ ขอบคุณมากนะคะรุ่นพี่ ขอบคุณนะคะ ต่อไปนี้ เราก็คบกันได้ใช่ไหมคะรุ่นพี่
พอแล้วพอแล้ว ใช่ ฉันตกลงที่จะคบเธอ
ดีใจที่สุดเลยค่ะรุ่นพี่ ฉันไม่คิดเลยว่า ฉันเพิ่งย้ายมาใหม่ ก็ได้รุ่นพี่เป็นแฟนแล้ว ขอบคุณมากนะคะรุ่นพี่
ว่าแต่เธอเถอะ ชื่ออะไร ฉันยังไม่รู้จักเลย ย้ายมานานหรือยัง เรียนห้องไหน บอกฉันหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะบอกให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ รุ่นพี่มาสโตะคุง
อะไรกันเนี่ย ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ฉันรอมาหลายปี ฉันคิดว่ายาก แต่จริงๆแล้ว ใครก็ได้อย่างนั้นเหรอคะรุ่นพี่ แล้วฉันจะรอเพื่ออะไร ฉันก็ทำแบบนั้นได้นี่นา ทำไมไม่เป็นฉัน แกเป็นใคร มาตัดหน้าฉัน ฉันจะไม่เอาแกไว้แน่ คอยดูเถอะ แล้วจดหมายฉบับนี้ ที่ฉันเขียนถึงรุ่นพี่ ฉันจะไปให้หมาที่ไหน ฉันเสียใจ ที่ฉันคิดฉาไป ฉันจะต้องจัดการกับแกให้ได้ นางเด็กใหม่ ยันจัง เธอเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารัก แต่ถ้าเธอโมโห หรือโกรธขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ เธอจะทำลายทุกอย่าง ที่ทำให้เธอโกรธ หรือว่าเสียใจ ในเมื่อรุ่นพี่ไม่รับจดหมายจากฉัน รุ่นพี่จะต้องเจออะไร ก็น่าจะรู้นะคะ รวมถึงแกด้วย นางเด็กใหม่ ฉันไม่มีวันปล่อยแกไปแน่ คอยดูสิ
นี่พวกเธอ มีข่าวมาบอกด้วย ข่าวเมาส์มาแรงล่าสุดเลยนะ พี่มาสโตะรับรักเด็กใหม่ โอ้โห สุดยอดเลยอะ
นั่นน่ะดิ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ ไม่น่าเชื่อเลย รุ่นพี่จะรับรักง่ายๆ รู้อย่างนี้ ฉันน่าจะสารภาพก่อนเด็กใหม่ก็ดีเนาะ นั่นน่ะสิ เฮ้ย พวกเรานี่ คิดว่ารุ่นพี่ จะ ช่างมันเถอะ ไหนๆก็ไม่ใช่บุญของเราแล้ว มองต่อไปนะพวกเรา
เชอะ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ถึงจะเป็นแฟนกันแล้ว ยังไงก็ต้องเลิกกันได้ ฉัน จะต้องทำให้ทั้งคู่ เลิกกันให้ได้ รุ่นพี่ จะต้องกลับมาสนใจฉัน ฉันสัญญา ตอนไหนล่ะ ฉันจะต้องเสียใจ แบบนี้อีกนั่นเหรอ ฉันจะต้องทำให้ได้ จริงๆ ตลอดระยะเวลาทั้งวัน ยันจัง เธอไม่มีอารมณ์เรียน เธอคิดถึงแต่รุ่นพี่ และเด็กใหม่คนนั้น เธออยากจะหาวิธีการจัดการ ให้ทั้งสองเลิกกันโดยเร็ว และเธอก็คิดขึ้นมาได้ว่า เธอจะต้องใช้วิธีใด วิธีหนึ่งจัดการ และวิธีนั้น ก็คือ เธอจะไปหาแม่หมอ คนที่ดังที่สุดในเน็ตตอนนี้ แม่หมอ ผู้มีวิชา คาถา มหาเสน่ห์ สามารถให้คนรัก และหลงได้ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ก็ต้องเอาด้วยมนต์ ฉันจะต้องใช้สักทางใดทางหนึ่ง ว่าแต่ ฉันลืมไปแล้วนี่นา ว่าบ้านแม่หมออยู่ไหน แต่ฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องทำให้ได้ นี่ไง บ้านแม่หมอ คนที่จะทำให้ฉัน ประสบความสำเร็จ ทางด้านความรัก ถ้ารุ่นพี่ กลับมารักฉัน และเป็นแฟนฉัน ทุกอย่าง ก็จะจบลง ด้วยดี แม่หมอ แม่หมอ มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
<laughs> <laughs> ฉันก็รู้นะสิ ว่าจะมีคนมาหาฉัน อกหักมาเหรอ ฉันช่วยได้ ต้องการไหมล่ะ ดูจากสภาพแล้ว ต้องการแน่นอน มา ฉันจะบอกให้ ว่าเธอต้องทำอะไรบ้าง ฟังฉันให้ดี ฟังฉันให้ดี <laughs> สิ่งที่เธอจะต้องทำ นั่นก็คือ เอาของเขามา และเผาซะ อีกอย่างหนึ่ง ระหว่างทำพิธี เธอจะต้องพูดชื่อเขา500 ครั้ง รับรอง เขาก็จะเป็นของเธอ อย่างแน่นอน
แค่นี้เองเหรอคะ ฉันทำได้แน่นอน ของของเขา อยู่บ้านฉันเต็ม ขอบคุณมากนะคะแม่หมอ แม่หมอผู้อย่างรู้ทุกอย่าง ขนาดฉันมา โดยที่ไม่ได้นัด แม่หมอก็ยังรู้เรื่อง รับรอง วันนี้ รุ่นพี่จะต้องเป็นของฉัน แล้วเราจะเอาอะไรของรุ่นพี่ดีล่ะ ที่จะให้ความรักของเรา ยั่งยืนและมั่นคง ถุงเท้าน่ะเหรอ กางเกงใน ผ้าเช็ดหน้า ไม่ดีกว่ามั้ง หรือว่าฉัน ต้องหาอะไรใหม่ๆ นั่นอะไรน่ะ เป็นแฟนกันแค่วันแรก ก็มาหากันถึงห้องเลยเหรอ เลว เลวที่สุด ฉันอยู่ตรงนี้มาตั้งหลายปี ฉันยังไม่เคยได้เห็นหน้ารุ่นพี่ชัดๆสักครั้ง แกเป็นใคร อยู่ใกล้ขนาดนั้น ลมหายใจกลิ่นตัวของรุ่นพี่ แกก็ได้สัมผัสหมดแล้วใช่ไหม ดีล่ะ ฉันจะต้องจัดการกับแกให้ได้ นางศัตรูหัวใจของฉัน ยิ้มไปเถอะ วันนี้วันสุดท้ายของแกแล้ว พรุ่งนี้ รุ่นพี่ก็จะเป็นของฉัน โดยสมบูรณ์ เมื่อเห็นเด็กใหม่ กับรุ่นพี่ ทำให้ความแค้นของยันจัง เพิ่มทวีมากขึ้น ฉันจะทำยังไงกับแกดีนะ เฉือนแกเป็นชิ้นๆ หรือว่าดักตบแกหลังโรงเรียน กลับได้แล้วนะ ฝนตกหนักขนาดนี้ ที่บ้านอาจเป็นห่วงก็ได้ อ่ะ ล่ม เอาไป กลับบ้าน อาบน้ำ อย่าลืม กินยา แก้ไข้ดักไว้ก่อนนะ เข้าใจไหม
รุ่นพี่คะ แต่ว่ามันดึกแล้วนะคะ ฉันขอค้างไม่ได้หรอคะนะคะ ขอค้างที่นี่นะคะรุ่นพี่
ไม่ได้ เราเป็นผู้หญิง และพี่เป็นผู้ชาย กลับก่อนนะ ไปเถอะ ไปเจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนล่ะ เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า ถ้าอยากคบกับพี่ ต้องเชื่อพี่นะ เฮ้ย เราดูโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไล่ผู้หญิงกลับบ้าน ไม่สิ ถ้าอยู่ด้วยกันสองคน เกิดปัญหาแน่ ไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวค่อยโทรหาเธอ
โอ้โห โคตรแมนเลยอ่ะ ดีจริง แต่เราก็อยากเข้าไปอยู่ในนั้นนะ โหย รุ่นพี่เนี่ย จิตใจทำด้วยอะไรนะ ทำไมถึง ไม่เป็นไรหรอก ครั้งหน้าก็ยังมีอยู่นี่นา เพิ่งคบกันได้วันแรกเอง ใจเย็นๆนะ ฉันจัดการได้ กลับบ้านก่อนดีกว่า เฮ้ย ดีใจที่สุดเลย ในที่สุด ฉันก็ได้เป็นแฟนกับรุ่นพี่แล้ว หลังจากที่
หน้าละลื่นจังเลยนะ ว่ายังไง เป็นแฟนรุ่นพี่เหรอ เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่ารุ่นพี่ ฉันแอบมองมาก่อน
เธอพูดอะไรของเธอน่ะ ฉันกับรุ่นพี่เป็นแฟนกันแล้ว หรือว่าเธอเป็นแฟนรุ่นพี่ล่ะ
ฉันยังไม่ได้เป็น แต่ฉันกำลังจะเป็น เธอนั่นแหละที่เข้ามาขัดขวาง ถ้าเมื่อเช้า เธอไม่ให้จดหมายรุ่นพี่ ป่านนี้คนที่เป็นแฟนรุ่นพี่ก็คือฉัน เพราะฉะนั้น ฉันจะจัดการกับเธอ แต่ไม่ดีกว่า เอาร่มมา ส่งร่มมาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยากพูดมาก ถ้าไม่อยากตาย ส่งร่มมา
นี่ เธอจะทำอะไรฉันน่ะ ขอร้องล่ะ อย่าทำรุนแรงเลย ได้โปรด
กลัวหรือไง ฉันไม่ฆ่าเธอให้เสียมือหรอก เอาร่มมาก็พอ แล้วก็กลับไป อย่าลืมล่ะ พรุ่งนี้ เธอจะไม่มีตัวตนในฐานะแฟนของรุ่นพี่ คนที่เป็นแฟนของรุ่นพี่ก็คือฉัน เข้าใจไหม ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรกันเนี่ย มีคนบ้าแบบนี้ด้วยเหรอ แย่จัง รีบไปดีกว่า อยู่ไป มีหวัง ตายแน่นอน
และแล้ว ยันจังของเรา ก็ได้ล่มแทนใจ เธอคิดที่จะเอาสิ่งนี้มาทำพิธี ให้รุ่นพี่หลงและรักเธอ เริ่มจากเธอเริ่มเผาล่ม และพูดชื่อของรุ่นพี่ ซ้ำไป ซ้ำมา มาสโตะคุง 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 หลังจากที่เธอพูดเสร็จ เธอก็พลอยหลับไป และเธอจะไม่รู้อีกเลยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เธอพูดชื่อนั้นเสร็จ ไฟได้เริ่มไหม้ห้องของเธอ ช้าๆ <coughs> ฉันเป็นอะไรเนี่ย <coughs> โอ๊ย ใครเผาอะไรเล่นนั้นเนี่ย หายใจไม่ออก หรือว่าจะเกิดไฟไหม้ ไม่สิ ควันเยอะขนาดนี้ ใช่แน่นอน ไฟไหม้ นั่นยายเด็กข้างห้องนี่นา เกิดอะไรขึ้น เข้าไม่ได้ ไฟเยอะมาก <coughs> โอ๊ย ทำยังไงดี โทรแจ้งตำรวจดีกว่า ครับ รีบมาด่วนเลยนะครับ เกิดไฟไหม้เราเข้าไปไม่ได้ เธอจะตายไหมเนี่ย เอายังไงดี ต้องตามคนมาช่วย มาดับไฟ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ โอ้ย ไฟแรงมากเลย รีบไปก่อนดีกว่า ช่วยด้วยครับ ไฟไหม้ ช่วยด้วยครับ ไฟไหม้ มีคนติดอยู่ข้างในด้วยครับ รุ่นพี่ร้องตะโกนให้คนมาช่วยดับไฟ อีกฟากหนึ่ง
<laughs> โอ๊ยสะใจเป็นบ้า รู้จักฉันน้อยไปแล้ว เธออาจจะไม่รู้จักชื่อฉัน ฉันชื่อ ยันเดเระจัง ตัวจริง เสียงจริง ที่ใครๆต่างก็พูดถึง เธออยากเป็นแบบฉันใช่ไหมล่ะ <laughs> เสียใจ ที่เธอทำได้ไม่เท่าฉันหรอก
และนี่ก็คือ ยันเดเระจังตัวจริง เธอกลับมาแล้ว ใครที่คิดจะเป็นศัตรูหัวใจของเธอ ไม่มีทางรอด เธอไม่ปล่อยไป แม้แต่คนเดียว ถ้าไม่อยากตาย อย่ามายุ่ง กับรุ่นพี่ของฉัน จบแล้วนะคะสำหรับละครสั้น FC เรื่องยันเดเระจังตัวจริง เธอกลับมาแล้ว ไปแล้วค่ะ และเจอกับละครสั้น FC เรื่องใหม่ของพี่ปอนะคะ บ๊ายบาย